สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมารีวิวของเล่นนะคะ เป็นรถไฟโทมัสรางนะ ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ค่อนข้างต่อยากมากเลยนะคะ นี้นั่งต่อเป็นชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ได้แค่นี้เองเนาะ เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าจะต่อสำเร็จหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันต่อยากมากนะคะ ตัวของเขาจะต่อไม่ได้นะคะ อันนี้แม่ใช้ตัวต่อของจูเนียร์นะคะ ต่อเนาะ รางมันจะต่อค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าตัวของเขาอะทำหักไปแล้วประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ อันนี้เราจะใช้ของที่เรามีที่บ้านเนาะ ต่อให้แบบพอได้เล่นนะคะ เพราะว่า มันต่อยากเนาะ แล้วมันไม่ค่อยลงล็อกนะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จะลองเอารถไฟมาวิ่งดูนะคะ ว่าวันนี้รถไฟจะวิ่งได้หรือเปล่านะ ว้าว รถไฟวิ่งได้แล้วค่ะ
ได้ไหม อืม <laughs> เมื่อกี้คว่ำใช่ไหมลูก
ไม่เกี่ยว มันตรงนี้
ได้อยู่ถ้าเป็นคันนี้เนาะ
แม่ขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวจะคว่ำตรงเนี้ยคอยดูนะ ไม่คว่ำ
บอกแล้วจะเดินตามมันเข้าไป คือฉัน ตามไปเลย
มาแล้วครับ รถไฟของจูเนียร์นะคะนี่เป็นรถไฟ ราง2ชั้นนะ แต่ว่ารางก็จะประกอบไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ประกอบยากมากเนาะใช่ไหมลูก
ไม่ต้นไม้นั้น
เอาต้นไม้ล้มแล้วไม่เป็นไรลูกมันตั้งไม่อยู่อยู่แล้วโอเคมีไดโนเสาร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นล้ม
ขึ้นแล้วคอยดูมันจะขึ้นได้ไหมเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเอาโอเคเมื่อกี้มันชนเสาใช่ไหมลูก
อือ
<laughs> มันขึ้นแบบ ยึกยักยึกยักนะคะนะก็พอได้เนาะแต่แม่จะไปเอาปืนกาวมายิงติดเลยรางอ่ะ เพราะว่าประกอบยาก ว้าว วันนี้จูเนียร์ประกอบรถไฟโทมัสเป็นไงครับสำเร็จไหมครับ
สำเร็จ
สำเร็จเนาะโอเค
แต่ว่าโมโห
<laughs> โมโหเพราะมันต่อยากใช่ไหมครับ
ใช่มันต่อยาก
นั่นน่ะ
เด็กแค่นี้ก็พอแล้ว
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเนี่ยเขาก็วิ่งได้แล้วเขาก็เก่ง แต่ใส่พ่วงแล้วมันจะนี่เนาะมันพ่วงมันคว่ำนะลูกเนาะ โอ้โหดูสิ
คือมันจะทำตัวในนานตัวก่อน
อันนี้จะลอดรางแล้วก็ขึ้น พอวิ่งได้นะคะ กล่องนี้แม่ซื้อมาใน Shopee นะคะ จะอยู่ที่ราคา 700 กว่าบาทเนาะ รวมส่งแล้วนะคะ ประมาณ 750 กว่าบาทนะ อันนี้จะเป็นราง2ชั้นนะคะ แต่ว่ามันต่อยากมาก แล้วก็ ที่จริงเขาน่าจะมีบอกมาเนาะว่าตัวไหนต่อตรงไหน <laughs> อันนี้ไม่มีนะคะ แม่ก็เลยใช้รางเก่าของจูเนียร์เนาะมาต่อช่วยเพิ่มนะคะ จูเนียร์จะมีรางรถไฟอันนี้ค่อนข้างเยอะมาก พยายามมาต่อให้เขาวิ่งได้นะคะ ประมาณนี้เลย ที่จริงจะมีพ่วงด้วยนะ แต่ว่าเหมือนรางมันไม่ smooth นะคะ แล้วก็เวลาเขาวิ่งก็คือพ่วงเขาจะกระเด็นออก ได้นะอันนี้ก็พอได้เนาะ เดี๋ยวจะหาเอากาวมาหยอดไว้เลยนะคะ ขี้เกียจต่อใหม่แล้ว นี่เป็นรางใหญ่นะคะ เป็นรางรถไฟอะไรนะคะพี่จูเนียร์
รางรถไฟแบบเก่าๆที่เราซื้อมาแล้ว
อันนี้รถไฟโทมัสของพี่จูเนียร์ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่สีเหลืองคือ
อันนี้ใครซื้อให้หนูเนี่ย
ป้าป้ากับแม่
ซื้อให้ในวันอะไร
วัน ศุกร์
วันเกิดสิ
เกิด
ลืมแล้วเหรอ เมื่อคืนนี้วันเกิดพี่จูเนียร์นะคะ นี้เป็นของขวัญที่แม่ซื้อให้จูเนียร์นะ เดี๋ยวแม่ถ่ายดูใกล้ๆก่อนนะครับว่าเขาวิ่งแบบ เดี๋ยวเราไปหากาวมาหยอดนะลูกเนาะ ให้เขาอยู่ติดกันเลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องต่อใหม่นะคะ สวยมากนะคะ เอาวิ่งเลยบู โอ้โห โทมัสพี่จูเนียร์น่ารักมาก ยังไงวันนี้ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม
ช่องจูเนียร์กับแม่ก้อย
จูเนียร์อะไรนะ จูเนียร์ลูกแม่ก้อย
แต่ลูกแม่ก้อย
ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูเนียร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย โอเค
ย